อะไรทุกคนอะไรทุกคนอะไรทุกคน คือมันมีคนมาด่าเราอีกแล้วอ่ะคือมันบอกว่าไม่สวยแล้วทำไมอ่ะ ใช่ จริงๆผมผมเข้าใจแหละว่า เขาอาจจะไม่ชอบที่ผมแต่งไง แต่คือจะมาว่าไม่ได้นะจริงอ่ะ คือแทนที่ให้กำลังใจเนาะ ให้ใจเถอะโต คือเป็นคนไทยด้วยนะประเด็น ใช่แล้วมันเป็นคนไทยอะมันคือต้องเข้าใจนะว่า แล้วประเด็นคือตอนนั้นผมกำลังถ่ายคลิปอยู่เว้ย อยู่ตอนนั้นผมกำลังซื้อของอยู่ คือตอนนั้นกะว่าจะจะดูราคาของรองเท้าไง ไอ้รองเท้าเนี่ยคนไอ้รองเท้าเนี่ย คือที่ผมกำลังหาคือมันเป็นรองเท้านี่เว้ย มันเป็นรองเท้าแบบนี้ไงเดี๋ยวให้ดูนะ คือเราดูเรากำลังดูรองเท้าอยู่ว่ามันได้หรือเปล่า คืออยู่คนนี้เขามา เขามาขี่ขี่หัวผมไง คือเขามาแบบแทรกแทรกตัวเข้าเข้ามาใต้หว่างขาผมอะเข้าใจไหม คือก็คือพูดง่ายๆคือเหมือนแบบ คือ คือให้เราเหยียบหัวทั้งที่เราไม่ได้เหยียบหัวตั้งแต่แรกไง เอาเขาอาจจะเข้าใจเถอะถือว่าจะตั้งเถอะแต่อยู่เขาก็บอกว่า ไม่สวยแล้วก็นั่นนะ แล้วตอนนี้ก็หายไปแล้วนะ ซึ่งผมก็ยังไม่เข้าใจเขานะว่าเขาเป็นอะไร ผมก็ไม่เข้าใจเขาอยู่ดี จริงคนในโลกไฮเขาก็ไม่คิดอะไรมากอย่างการแต่งตัวเนาะ คือพวกแรกคือไม่เหยียดการการแต่งตัวแหละ ต่อให้เราแต่งแต่งสวยไม่สวยยังไงมันก็ยัง มันก็คือสไตล์ของเราใช่ป่ะ อย่างผมจะเป็นจะเป็นแนวเจ้าหญิงน้ำแข็งไงแต่คนเมื่อกี้เขาอะคือแบบ คือเล่นต่างจากของของคนอื่นเลยไง ก็คือแต่ผมก็ไม่คิดอะไรว่าเขานะเพราะว่ามันก็ดูออกเสียงมันก็ดูคงคงเป็นสไตล์อีกหนึ่งอีกหนึ่งอย่างแหละ คือบอกว่าคนนั้นเขาก็มาบอกมาแบบคือตอนแรกมามามาผมลงง้อเว้ย มาผมลงง้อตามผมแหละใช่ ตอนนี้ผมมีประมาณสองพันแปดร้อยแปดสิบห้าเป็นนะ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันมีมันมีเหลืออีกน่าจะเจ็ดวันแหละ อีกเจ็ดวันมันก็จะเนี่ยคนซึ่งมันก็ยังดีนะ ก็แบบเออมันก็ไม่คงไม่ได้อะไรมากนะ ผมก็ไม่พยายามไม่คิดอะไรมากนะแต่มันแต่ไปไปมาๆมันก็รู้สึก แย่มากนะคนคือแบบ คือทำไมต้องมาด่าเราทั้งที่เรายังไม่ทำอะไรผิดด้วยซ้ำอ่ะ คือเราก็แค่แบบ คือเราก็แค่ นิ่งเฉยๆอ่ะ คือเราซื้อของอยู่เลย คือเราดูดูราคาของอ่ะคือไปอยู่ๆมันก็มันมาด่าเราอ่ะ คิดดูสิดูนี่มันบอกว่าไม่สวยแล้วทำไมอ่ะ คือแบบคือ แล้วมันจะทำไมอ่ะแล้วประเด็นคือตอนนั้นผมก็ถ่ายคลิปด้วยใช่ไหม ใช่ตอนนั้นผมกำลังถ่ายคลิปให้ดูด้วยให้ดูเกี่ยวกับว่า ผมอะการแต่งตัวผมไว้เป็นยังไงเพราะว่า ว่าสภาพผมตอนนี้มันคือคือผมเป็นเละมากอะจริง ก็เลยจะแต่งเป็นเป็นแบบให้ดูไง เข้าใจปะคือตอนแรกกะว่าจะแต่งเป็นน็อกซี่เว้ย บอกว่าเธอก็ประดับมันก็ไม่ค่อยพอไง คือไม่แน่ใจว่ามันได้ไหวเปล่า เราก็เลยไม่คิดที่จะทำแบบนี้ไง ใช่ใช่บางคนก็ชอบผมนะเพราะว่ามันมีคนมาตามผมไปไง <laughs> ก็แปลกดีนะแต่ก็น่ารักดี เนี่ยเขาที่ไหนได้คือมันเป็นแบบนี้ไงคุณ คือมันสวยอ่ะจริงๆคือคือแต่งตามสไตล์อ่ะคือแบบคือดีมากเลย ไม่แต่คนดิ คือผมจะเป็นแนวสีฟ้าถูกไหม แนวสีฟ้าสีน้ำเงินสีขาวแบบเนี้ยคือสวยนะ แต่ผมมันตีสายรุ้งอ่ะ ใช่ปกติผมตีสายรุ้งเว้ย แต่ว่าสายรุ้งเราไปแล้ว แล้วไม่สายรุ้ง ปกติสายรุ้งแล้วก็จะไม่ได้ใส่ผ้าคาดปากปกติแต่จะใส่เป็น เป็นลูกอมแทนซึ่งมันน่ารักมากเลยนะ แต่ก็ผมก็ไม่เครียดมากนะ อ่ะนี่คือชื่อของ เดี๋ยวผมจะบอกชื่อชื่อเขาไปอีกทีนะเกี่ยวกัน ซึ่งถ้าหากว่าผมรู้ได้ไงเหรออ๋อเพราะหนึ่งนะคือคนนี้เขาอ่ะมันมันมีชื่อติดอยู่แล้ว ติดตอนที่เราแชทอยู่เนี่ยเนี่ยยังอยู่ที่นี่จะเจออ่ะของผมอ่ะมันยังเขียน มันเขียนคำหน้าว่าเอออยู่เลยเพราะว่ามันคือการบอกแชทว่า คนนี้เขาบอกว่าอะไรคนนั้นบอกว่าอะไรอย่างนี้ไง ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบคือดูแปลกๆนะ ต่อไปเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะบอกไว้อีกทีนะว่าคนคนนี้คือใครนะ ซึ่งถ้าถ้าใคร ถ้าใครที่ ถ้าใครที่มีรหัสใครเจอคนคนที่มีรหัสแบบเนี้ยให้ ให้ทุกคนไปเจอไปไปบอกเขาหน่อยนะว่าแบบ คือคือไม่ทำแบบนี้ได้ไหมขอร้อง อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมปิด แปะลิงก์ชื่อไว้ให้นะผมแปะแปะชื่อไว้ให้นะคือ คือมันคือแบบคือมันไม่ดีมากอ่ะคือ คือซีเรียสนะจริงๆตอนเนี้ย เพราะเราเพิ่งไปโดนด่ามาเว้ย แล้วก็โดนคนตามพวกวงจิตตามเคย เชอะ ไอ้กำลังฝึกอะไรวะเนี่ย ก็ฝึกเชิญไปก่อนนะ เนาะ ก็คนมัน <laughs> กำลังฝึกเชิดอยู่อะ แต่คนก็ก็แต่งสวยนะ แต่บางคนก็ยังไม่มีอะไรที่มามากมายเนาะ ก็แต่นี่หนึ่งก็จะไม่คิดอะไรมากนะ แต่ก็สวยกันอยู่นะ อันนี้ผมพูดจริงๆคือก็ยังสวยนะ ต่อให้พวกเขาแบบคือคือแบบ คือไม่แต่งอะไรมากอ่ะ ยังไม่แต่งอะไรมากเรื่องแต่งของเกมอะคือ ผมจะไม่คิดมากนะเพราะว่ามันดูแบบคือมันคล้ายของคนคนคนน่ะ เข้าใจเนาะ อันนี้ผมเวลร้อยแปดนะ ผมเวลหนึ่งร้อยแปดนะครับผม โอเคผมเวลร้อยแปด ใช่แล้วผมก็ขึ้นดาวอากาศได้ด้วย <laughs> ก็แปลก ถ้าได้จากคนจีนเห็นคุณจีนคุณเขาพูดว้าวๆเลยเพราะว่า เวลผมมันคนจะเยอะกว่าคุณจีนมั้งเพราะว่ามัน แต่ผมว่าเวลคุณจีนก็ก็จะใกล้ๆถึงแล้วตอนเนี้ย ก็น่าถึงแล้วมั้งเจ็ดสิบห้าน่าขึ้นยาวกลับได้มั้ง คุณจีนก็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 เหมือนกันนะ ก็ไม่เกี่ยวอะไรมากนะ แต่เมื่อเช้าเนี้ยเราอะคือ เราต้องเริ่มก่อนเราเริ่มแป๊บนึงโอเค ก็คือเมื่อเช้าเรานี่เว้ย คือเมื่อเช้าเราแบบ เมื่อเช้าเราเราไม่ได้มาดูรีวิวของน้องไงคือแล้วมันก็มีเต็มเลยเว้ยคือไอ้เนี่ยเต็มไงคือเสียงเต็มไง อ่าแล้วประเด็นคือ <laughs> วันนั้นเพิ่งถามถามว่านี่คือเพลงอะไร ผมจะบอกว่ามันคือเพลงอันนี้เว้ยเป็นเพลงเขาว่าเพลงอะไรวะแต่แต่ก็จำชื่อไม่ได้เพลงอ่ะ คือไม่ได้ฟังตั้งนานแล้วไง ถ้าผ่านไปก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยววางว่างวางว่างเราเดี๋ยว โอเคงั้นเดี๋ยวเราเดี๋ยวคิดกันคนไม่ไหวทุกคนคือเกมมันเริ่มแหลกแล้วอ่ะคือ คือเกมมันแหลกแล้วนะคือคือมันจะนิดนึง ตอนนี้เราก็ชินกับกับระบบตอนนี้นะคือมันดูแปลกเว้ย เพราะว่าผมเพิ่งอัปเกรดเป็น Windows สิบเอ็ดคือมันก็ไม่ มันก็คล้ายกับการที่เราใช้ iPhone แหละประมาณนั้นแหละ เออทำไมมันเป็นแบบนี้วะเนี่ย แต่ถ้าเป็นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา นะ โอเคเอาแบบนี้ ก็ถือว่าจบคลิปก่อนทุกคนบ๊ายบายทุกคน